สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ชีวิตมีแต่เจริญ 10 วิธีใช้หนี้พ่อแม่ คำสอนหลวงพ่อจรัญ คลิปนี้นะคะ เรียกได้ว่าถ้าทำตามได้ชีวิตมีแต่เจริญค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับ 10 วิธีที่พึงปฏิบัติ เพราะว่าพ่อแม่คือผู้ให้ชีวิต ตั้งแต่เล็กจนโต คอยพร่ำสอนส่งเสียให้เรียนหนังสือ เลี้ยงดูแลเอาใจใส่เรา เมื่อเราโตขึ้นหน้าที่ของลูกทุกคนก็คือกตัญญูกตเวที คอยดูแลเลี้ยงดูท่านเมื่อยามแก่เฒ่า ทำให้ท่านมีความสุข เพราะพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูกนะคะ พระพุทธศาสนาสอนให้เป็นคนกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา แล้วชีวิตจะมีแต่เรื่องราวดีๆค่ะ สำหรับ 10 วิธีที่กตัญญูกับพ่อแม่ก็คือ ข้อแรกนะคะ ให้สร้างความดีให้กับตัวเอง และนี่ก็เป็นการใช้หนี้ตัวเอง ตัวเราพ่อให้หัวใจ แม่ให้น้ำเลือดน้ำเหลืองอยู่ในตัวแล้ว จะไปแสวงหาพ่อที่ไหน จะไปแสวงหาแม่ที่ไหน บางคนรังเกียจแม่ว่าแก่เฒ่าไม่สวยไม่งาม พอตัวเองแก่ก็เลยถูกลูกหลานรังเกียจ จึงเป็นกงกรรมกงเกวียนยืดเยื้อกันต่อไปอีกนะคะ ถัดมาข้อที่2ค่ะ ใครที่บิดามารดาล่วงลับไปแล้ว ก็ให้หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน และถ้าจะทำบุญด้วยการเจริญกรรมฐาน แล้วอุทิศส่วนกุศลไป การทำอย่างนี้ถือว่าได้บุญมากที่สุด ทั้งฝ่ายผู้ให้และผู้รับนะคะ ข้อที่3ค่ะ ใครก็ตามที่บิดามารดายังมีชีวิตอยู่ ก็ให้กลับไปหาท่าน ไปกราบเท้าขอพร จะได้มั่งมีสีสุข ส่วนใครที่เคยทำไม่ดีไว้กับท่าน ก็นำเทียนแพไปกราบขออโหสิกรรม ล้างเท้าให้ท่านด้วย เป็นการขอขมาลาโทษ มาถึงข้อที่4ค่ะ ขอฝากท่านไว้ไปสอนลูกหลาน อย่าคิดไม่ดีกับพ่อแม่เลย ไม่ต้องถึงกับฆ่าให้ตายหรอก แค่คิดว่าพ่อแม่เราไม่ดี จะทำมาหากินไม่ขึ้น เจ๊ง ท่านต้องแก้ปัญหาก่อนคือ ถอนคำพูด ไปขอขมาลาโทษซะ แล้วมาเจริญกรรมฐาน รับรองว่าสำเร็จแน่ๆ มรรคผลเกิดแน่นอน ข้อที่ 5 บางคนลืมพ่อลืมแม่ อย่าลืมว่าการเถียงพ่อเถียงแม่ไม่ดี สอนลูกหลานอย่าเถียงพ่อเถียงแม่ อย่าคิดไม่ดีกับพ่อแม่ ไม่อย่างนั้นจะก้าวหน้าได้ยังไง ก้าวถอยหลังดำน้ำก็ไม่โผล่ ข้อที่ 6 ใครที่มีบุญวาสนาจะกตัญญูกับพ่อแม่ คนเถียงพ่อเถียงแม่เอาดีไม่ได้ คนไม่พูดกับพ่อแม่ นั่งกรรมฐาน100 ปีก็ไม่ได้อะไร ถ้าไม่ขออโหสิกรรม ต้องขออโหสิกรรมที่คิดไม่ดีกับพ่อแม่ คิดไม่ดีกับครูบาอาจารย์ คิดไม่ดีกับพี่ๆน้องๆ จะไม่เอาอีกแล้ว เอาน้ำไปขันหนึ่ง เอาดอกมะลิโรย กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โยโทโส อันว่าโทษทันใด ความผิดอันใด ที่ข้าพเจ้าพลั้งเผลอสติไป ด้วยกายก็ดี วาจาก็ดี ใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย คุณพี่คุณน้อง อโหสิกรรมให้ด้วย แล้วเอาน้ำรดมือรดเท้า นี่แหละเป็นหนี้บุญคุณพ่อแม่มากมาย ยังจะไปทวงนาทวงไร่ ทวงตึกมาเป็นของเราอีกหรือ ตัวเองก็พึ่งตัวเองไม่ได้ สอนตัวเองไม่ได้ เป็นคนอัปรีจันไรในโลกมนุษย์ ไปทวงหนี้พ่อแม่ พ่อแม่ให้แล้ว ให้ชีวิตสารตะ เรียนก็สำเร็จแล้วยังช่วยตัวเองไม่ได้ มีหนี้ติดค้าง รับรองว่าทำมาหากินไม่ขึ้น หนี้บุญคุณอันยิ่งใหญ่เหลือจะนับประมาณ นั่นคือหนี้บุญคุณของบิดามารดา ข้อที่ 7 เมื่อแยกครอบครัวไปมีสามีภรรยาแล้ว อย่าลืมไปหาพ่อแม่ ถึงวันว่างเมื่อไหร่ต้องไปหาพ่อแม่ ถึงวันเกิดของลูกหลาน อย่าลืมเอาของไปให้พ่อแม่รับประทาน อย่ากินเหล้าเข้าโฮเทล ข้อที่ 8 ชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้เป็นมงคลนาม ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน เพราะชื่อเป็นเพียงนามสมมุติแทนตัวเรา อย่างหลวงพ่อชื่อจรัญ ปู่ตั้งให้ หมอดูบอกเป็นกาลกินี แต่ทำไมเจริญรุ่งเรือง ขอให้เชื่อพระพุทธเจ้า ทำดีได้ดี ข้อที่ 9 ของดีของปู่ย่าตายาย อย่าไปทำลายเลย ของพ่อแม่อย่าไปทำลายนะ หนีได้แน่นอน โยมมีกรรมฐาน มีทรัพย์ มีชื่อเสียง ความรัก บูชาทรัพย์ บูชาชื่อเสียง ความรักของพ่อแม่ได้ เงินจะไหลนอง ทองจะไหลมา พ่อแม่ให้อะไรเอาไว้ก่อน อย่าไปทำลายซะ ถึงจะเป็นถ้วย พ่อแม่ให้มา ก็ไว้เป็นที่ระลึก ก็ยังดี อย่าเอาไปทิ้งขว้าง และส่งท้ายกันที่ข้อที่10 ถ้าต้องการเจริญก้าวหน้า คนเรามีสองก้าว จะก้าวขึ้นหรือก้าวลงดำน้ำไม่โผล่ ก้าวลงมันง่ายดี ก้าวขึ้นมันต้องยาก ของชั่วมันง่าย หลั่งไหลไปตามที่ต่ำ นี่บอกสอนลูกหลาน ต้องการจะบรรจุงานไม่ต้องไปวิ่งเต้น ดูลูกซะก่อน กุศลเพียงพอหรือเปล่า ต้องเพิ่มกุศล ตัวอย่างเรียนจบครู สวดมนต์เข้าเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นครู ทำงานธนาคารก็ได้ บริษัทก็ได้ เดี๋ยวมีคนรับ บางรายทั้งสอบทั้งสมัครหลายแห่ง ไม่เคยเรียกเลย หลวงพ่อจรัญให้นั่งกรรมฐาน พอ7วันผ่านไป พวกมาตามให้เข้าไปทำงานแล้ว อานิสงส์ผลบุญนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ชีวิตหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า เงินทองไหลมาเทมา แคล้วคลาดจากอุปสรรคทั้งปวง จิตจะเป็นสมาธิได้เร็ว เอาละค่ะ และนี่ก็คือคำสอนจากหลวงพ่อจรัญ วัดอัมพวันนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ